ของมันต้องมีครับสำหรับรถ Toyota Altis คันนี้ครับมีการอัปเกรดตัวชุดลำโพงใหม่พร้อมทั้งตัว Subwoofer นั่นเองครับสไตล์เสียงของเซตนี้เน้นเสียงใสเบสนุ่มลึกนั่นเองครับจากการที่เราเลือกใช้อุปกรณ์อย่างเช่นครับ Subwoofer สไตล์นุ่มเราเลือกใช้สินค้าของทาง Audison นะครับมาพร้อมกับตัวตู้ซับและภาคขยายซับภายในตัวเดียวกันแบบนี้เลยครับเราไม่จำเป็นจะต้องติด Power Amp แยกแล้วครับตัวเดียวแบบนี้จบเลยนะครับให้พลังเสียงเบสได้ทันที จับคู่กันกับตัวชุดลำโพงใหม่ครับ jbl Club Series ลำโพงใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับคันนี้เลือกใช้ลำโพงแยกชิ้นทั้งคู่หน้าและคู่หลัง ในเซตของเขาครับก็จะมาพร้อมกับลำโพงวูฟเฟอร์ หกจุดห้า นิ้ว tweeter หนึ่ง นิ้ว แล้วก็ Passive Crossover ครับติดตั้งทั้งหมดทั้งคู่หน้าและคู่หลังเลยครับ ชุดลำโพงใหม่คู่หน้าสำหรับรถ Corolla Altis คันนี้ครับ jbl Club หกสิบสี่ ซี ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับตำแหน่งลำโพงทางด้านล่างคือลำโพงวูฟเฟอร์ครับที่ช่วยเรื่องของเสียง mid bass และทางด้านบนเสียงของ tweeter เพิ่มความใสนะครับติดตั้งครับมีการ wiring ระบบสายเข้าไปในตัวประตูรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูการติดตั้งชุดลำโพงหลังกันต่อครับ Corolla Altis มีตำแหน่งการติดตั้งลำโพงหลังอยู่ที่แผงคอนโซลด้านหลังนะครับเราก็ติดตั้งลำโพงแยกชิ้นเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยครับโดยใช้ครับการดีไซน์ตัวเพจเพื่อมารองรับตัวชุดลำโพงใหม่เซตนี้ติดตั้งได้พอดีครับ พลังเบส สิบ นิ้ว Audison นะครับ Active Subwoofer ใบนี้ติดตั้งเข้าที่ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายของรถ Toyota Altis เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตัวซับตัวนี้ครับมีการดีไซน์ตัวโครงสร้างเพื่อรับและติดตั้งตัวซับให้เกิดความแข็งแรงและแน่นหนานะครับโดยเรามีการดีไซน์ตัวเพจพื้นนี้ขึ้นมาใหม่ครับวางเจ้าตัวซับวูเฟอร์ก็สามารถที่จะวางได้เรียบร้อยแบบนี้เลยครับและได้มุมองศาที่ดีเหมาะสำหรับการให้เสียงเบสในห้องโดยสารของเราครับ Toyota Corolla Altis คันนี้ครับได้อัปเกรดตัวชุดลำโพงใหม่ jbl จับคู่กับ ซับ Audison นะครับคุณผู้ชมจะเห็นรายละเอียดเสียงต่างๆนะครับที่ถูกถ่ายทอดออกมาจากชุดลำโพงครับที่ขับด้วยจอ Android ฟอนต์ Android แบบนี้นะครับก็ได้คุณภาพเสียงที่ดีไม่แพ้กันเลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดครับที่มีความสนใจอยากจะอัปเกรด System ระบบเครื่องเสียงติดรถแบบนี้นะครับให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีมากยิ่งขึ้นติดต่อเข้ามาได้เลยครับร้านของเรา Overhorn Sound บางกะปินะครับอยู่ติดถนนใหญ่เสรีไทย สามสิบสาม โทร ศูนย์ สอง สาม เจ็ด ห้า สาม ห้า สี่ เก้า สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ